สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูพลอยนะคะครูชื่อจริงชื่อนางสาวกัญญานีแซ่เลี่ยวนะคะ เป็นครูประจำแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ค่ะ สอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีนะคะ ค่ะรายวิชาที่ครูสอนนะคะ ก็จะเป็นรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษในชีวิตจริงค่ะ ค่ะ จุดประสงค์ของรายวิชานะคะ หนึ่ง บอกคำศัพท์ที่ใช้ในการกรอกแบบฟอร์มได้ สอง ค่ะ อ่านหัวข้อต่างๆในการกรอกแบบฟอร์มได้ สาม นะคะ กรอกแบบฟอร์มได้นั่นเอง ค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการกรอกแบบฟอร์มนะคะ หรือ form filling นั่นเอง แบบฟอร์มเนี่ยเป็นเอกสารที่เราจัดทำขึ้นเพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆ แล้วก็จะมีการเว้นช่องว่างไว้สำหรับเขียนข้อมูลของผู้กรอกลงไป ข้อมูลที่จะใช้ในการกรอกแบบฟอร์มนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ประวัติส่วนตัวค่ะ personal information ชื่อนามสกุลเวลาเขียนเนี่ยก็จะต้องเขียนด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เขียนให้ตรงกับชื่อในบัตรประจำตัวประชาชน หรือพาสปอร์ตของเรานั่นเอง สอง นะคะ sex เพศ บางครั้งเนี่ยในแบบฟอร์มเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกเช่น male กับ female อ่าต่อไปค่ะ ที่อยู่ address นะคะ ควรเขียนให้ละเอียดเพื่อความสะดวกในการติดต่อ สี่ ค่ะ สถานภาพทางการสมรส marital status นะคะ เช่น โสดนะคะ เราก็จะใช้คำว่า single married แล้วก็คือแต่งงานแล้วนั่นเอง ค่ะ ต่อมานะคะ วันเดือนปีเกิด สถานที่เกิด หมายเลขโทรศัพท์ ข้อมูล บัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลครอบครัว เป็นต้น ต่อไปนะคะ เรื่องของการศึกษาค่ะ educational background นะคะ การศึกษาเนี่ย เวลากรอกประวัติการศึกษาเนี่ย เราควรเริ่มจากการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา จนถึงระดับการศึกษาสูงสุด ควรเขียนชื่อสถานศึกษาวันเดือนปีที่สำเร็จการศึกษา สาขาที่ศึกษา ระดับการศึกษานะคะ ตัวอย่างนะคะ ระดับการศึกษาก็คือ หนึ่ง ระดับประถมศึกษาค่ะ primary secondary นะคะ ระดับมัธยมศึกษา secondary vocational ระดับอาชีวะนะคะ vocational college นะคะ ระดับมหาวิทยาลัย university ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องของความสามารถพิเศษทางด้านภาษาค่ะ language proficiency นะคะ ได้แก่ความสามารถทางด้านภาษาจะอยู่ในระดับใดบ้าง ในแต่ละทักษะเนี่ย เช่น คล่องแคล่วนะคะ แล้วก็จะ fluent fluently นะคะ ดี แล้วก็จะใช้คำว่า good นะคะ ปานกลางเราก็จะใช้คำว่า fair อ่า แล้วก็จะมีความสามารถพิเศษทางด้านอื่น เช่น ด้านกีฬา เรื่องอ่าดนตรี อาชีพ อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์การทำงานนะคะ experience นั่นเอง เวลาเขียนเนี่ยให้เราเขียน การทำงานล่าสุดของเราก่อนนะคะ แล้วค่อยย้อนหลังไปจนถึงการทำงานครั้งแรกนะคะ โดยเขียนตำแหน่งงาน position แล้วก็เขียนสถานที่ทำงานนะคะ workplace นั่นเอง วันเดือนปีที่ทำงานด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ สถานภาพทางการทหารนะคะ military status นะคะ ได้แก่ serving หมายถึงการอยู่ในระหว่างการรับราชการหรือ complete หมายถึงผ่านการผ่านเกณฑ์ ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างแบบฟอร์มนะคะที่ได้ยกมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่มาก็ตามนี้เลยค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นส่วนประวัติข้อมูลของตัวเองนะคะ applicant information นะคะ อันนี้ก็จะเป็น education นะคะ ประวัติการศึกษาของเรา อันนี้ก็จะเป็น reference นะคะ อ้างอิง บุคคลที่เราสามารถติดต่อได้นอกจาก เวลาที่เราแบบติดต่อเราไม่ได้ก็จะมีบุคคลที่เอาไว้ติดต่อนอกเหนือจากนั้นนะคะ อันนี้ previous employment อันนี้เราเคยเป็นลูกจ้างที่ไหนบ้าง ประวัติการทำงานของเรานะคะ ค่ะและสุดท้าย และต่อไปก็เป็น military service นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารหรือยังนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็น signature ก็คือให้เรา ลงชื่อ รับรองข้อมูลของเรานะคะ ว่าเป็นจริงหรือไม่จริงอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะแต่ว่านะคะครูก็มีใบงานนะคะ ให้นักเรียนลองทำดู อันนี้ให้นักเรียนนะคะเอาโทรศัพท์มาสแกนนะคะ คิว อาร์ code นะคะ หรือจะเข้าไปในเว็บนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ ไม่ไม่ยากนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่าง ใบงานแบบฟอร์มให้นักเรียนลองเติมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ ต้องขอกล่าวคำว่า ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย